สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Delivery ตัวใหม่ของที่ร้านที่เป็นสมาชิกนะครับเพิ่ง อนุมัติผ่านไปเมื่อต้นปีนี้นะครับ ก็ประมาณวันที่หนึ่งก็คือ เป็นแอปพลิเคชันของอ ของไทยนะครับ ชื่อแอป Robinhood นะครับ ซึ่งข้อดีของแอปนี้ก็คือว่าค่าส่งค่อนข้างที่จะถูกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าช่วง peak time ช่วงเวลาที่ที่คนสั่งเยอะๆ ช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลา peak time นะครับ รอบหนึ่งรอบแรกตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับ รอบที่สองตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นเนี่ย ค่าส่งเริ่มต้นจะอยู่ที่กิโลเมตรแรกเนี่ยยี่สิบเก้าบาทนะครับ ส่วนช่วงเวลาอื่นที่ไม่ใช่ช่วง peak time ที่เป็น off time อะครับ ค่าส่งจะเริ่มต้นที่กิโลเมตรแรกกิโลละเก้าบาท เริ่มต้นที่เก้าบาทนะครับ กิโลเมตรต่อไปก็กิโลเมตรละเก้าบาท เหมาะสำหรับ ผู้ที่จะสั่งอาหารในละแวกใกล้ๆบ้านนะครับ ระยะทางสักประมาณ หนึ่งกิโลเมตร สองกิโลเมตรรัศมีอย่างเงี้ย อ่า มันมันจะค่อนข้างคุ้มหน่อย เพราะว่าแอปตัวนี้จะไม่มีการเรียกเก็บค่า จี พี กับร้านร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารสามารถ ขาย สินค้าได้ในราคาหน้าร้านเลย ไม่ต้องบวก จี พี เพื่อไปแบ่งแชร์ให้แอปพลิเคชันนะครับ แล้วการชำระเงินก็ชำระผ่านบัตรเครดิต บัตรเดบิตนะครับ หรือ ชำระผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ แอป เอส ซี บี Easy นะครับ เวลาชำระเงินแล้วเนี่ยจะมีการเรียก แอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy ขึ้นมาตัดเงินจากตัวบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ได้เลยทันทีนะครับ ซึ่งค่อนข้างสะดวกนะครับ ก็ถือว่าเป็นแอปหนึ่งที่ จะเป็นแอปที่ทำให้ไม่ต้องใช้เงินสดนะครับ อ่า ก็ตัดบอกบัญชีได้เลยนะครับ รวดเร็วนะครับผม สำหรับตัวแอป ของตัวนี้นะครับ ร้านรวยข้าวผัดปูของเราก็เป็นสมาชิกแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่ง วิธีการสั่งซื้อนะครับ สมมุติว่าเราต้องการสั่งอาหารจากร้านรวยข้าวผัดปูนะครับ ก็พิมพ์ไปที่ช่อง ค้นหาเนี่ยนะครับ นะครับ พิมพ์ไปที่ช่องค้นหานะครับ แล้ว search คำว่ารวยข้าวผัดปูได้เลยครับ อ่า ก็จะขึ้นร้านตัวร้านขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมครับ ซึ่งตอนนี้ร้านเราก็ทำโปรโมชั่นนะครับ ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกเมนูนะครับ ตอนนี้ผมผมนั่งอยู่ที่ร้านผมเองนะครับ ก็คือแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ นั่งก็คือว่าทำทำทำคลิปอัดคลิปให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คลิกกดเข้าไปที่ร้านเลยนะครับ ก็เลือกสั่งได้เลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดปูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สุกี้น้ำสุกี้แห้ง นะครับ สั่งได้เลย ทีนี้ พอเราเลือกสมมุติว่าเราจะสั่งข้าวผัดนะครับ เราก็กดไปที่ข้าวผัด เนี่ยครับ ก็จะขึ้นมาเป็นข้าวผัดปูนะครับ รายละเอียดนะครับ แล้วถ้าพิเศษอยากได้พิเศษก็เพิ่มเข้าไปอีกสิบบาทเนี่ยครับ กดพิเศษถ้าจะธรรมดาก็ไม่ต้องเพิ่มนะครับ จะรับเป็นกี่กล่องนะครับ ก็ในที่นี้ก็ลองกล่องหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่มไปยังตะกร้านะครับปึ๊บ อ่า ทีนี้ในตะกร้าเราก็มีข้าวผัดปูหนึ่งกล่องนะครับห้าสิบบาทนะครับ เป็นราคาที่ขายหน้าร้านผมเลยห้าสิบบาท แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ค่าจัดส่งอยู่ที่เก้าบาทนะครับ แล้วก็มีส่วนลดค่าจัดส่งให้อีกจากห้าสิบเก้าบาทก็เหลือเป็น ห้าสิบหกจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ในรัศมีของที่ร้านก็คือไม่ถึงหนึ่งกิโลค่าส่งเริ่มต้นก็คือเก้าบาทนะครับ วิธีชำระเงินนะครับ ก็ชำระผ่านแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy ที่ ตัว แอปของ เอส ซี บี ที่ผมมีอยู่นะครับ ก็จะตัดเงินจากบัญชีธนาคารเลยนะครับ หรือจะเลือกวิธีชำระเงินวิธีอื่นก็ได้นะครับ เพิ่มวิธีชำระเงินนะครับ อันนี้สำหรับคนที่มี True Money Wallet ก็ไปสมัครเป็น True V Card นะครับ ที่เป็นบัตรเครดิต ออนไลน์นะครับ ตัดเงินผ่าน True Money Wallet ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตอนหลังมาเดี๋ยวต่อไปเนี่ยทางแอปพลิเคชัน Robinhood เนี่ยก็จะเพิ่มช่องทางชำระเงินทางอื่นเข้าไปอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง wallet ต่างๆนะครับ พวก e-payment ต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็มีข่าวมาว่าทาง Robinhood เองก็จะเพิ่มให้ช่องทางการชำระเงินได้หลากหลายที่สุด แต่จะเน้นชำระเงินใน ช่องทางออนไลน์นะครับ ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น เงินสดนะครับ วิธีการสั่งซื้อก็ไม่ยากนะครับ ถ้าเกิดว่า ต้องการสั่งซื้อก็ ต้องการอุดหนุนทางร้านรวยข้าวผัดปูเราก็สั่งผ่านแอปพลิเคชัน Robinhood ได้นะครับ ราคาก็ ราคาเดียวกับหน้าร้านเลยนะครับ ค่าส่งก็เริ่มต้นก็ไม่แพงนะครับ ช่วง peak time ก็เริ่มต้น ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ช่วง off time ก็เริ่มต้นแค่ เก้า บาทนะครับ สามารถสั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวเมนูต่างๆเนี่ยเราพยายามจะทยอยขึ้นนะครับผม แล้วก็ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ คอมเมนต์ ได้นะครับ คอมเมนต์สอบถามมาได้ ถ้าเราตอบได้เราก็จะเข้าไปตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับ แล้วอย่าลืมอุดหนุนร้านรวยข้าวผัดปูนะครับ ชอบ ชอบก็มาช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ